อื
ครับ
ม
นะฮะเป็นไงครับพี่น้องชาวหาดใหญ่พี่ฟิล์ม
โอ้น่ารักมากครับน่ารักมากอยู่รอกันถึงแบบตั้งต้นจนจบเลย
ค่ะจนจนห้างปิดแล้วน้องก็ยังอยู่นะ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คะ นี่แหละน้องๆน่ารักก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มหล่อไหมคะ
เยี่ยมไปเลยถ้ารักพี่ฟิล์มอย่างนี้นะครับติดตามผลงานทุกชิ้นของพี่ฟิล์มแล้วกันตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่ฟิล์มครับ
ก็มีร้ายรักที่รักกังฟูช่องสามเมียเถื่อนช่องแปด
ค่ะ โอ
ครับ
แม้เรื่องเกิดได้ช่องแปด
้
โอ้โห
โฆษณาไทยเดนมาร์กเร็วๆนี้
โอ้โห
เอ่อนอกจากรักพี่ฟิล์มและติดตามผลงานแล้วรักพี่ฟิล์มจะต้องดูดเยอะๆนะคะ
ดูดนม
ดูดนมไทยเดนมาร์กนะคะ
นมเยอะๆครับผม
เหรอ
ดูดแล้วก็ดื่มนมเยอะๆ
คือมาใต้ที่คนใต้เขาชอบพูดเลยสั้นๆเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เวลาทักทายกันเฮ้ยนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ง่ายๆอะไรเงี้ยเออ นะครับนะก็ดูดนมเยอะๆนมไทยเดนมาร์ก
ครับ ใช่แล้วใช่แล้วฝากด้วยครับนมดีๆแบบนี้
ใช่นะคะวันนี้ถ้าพวกเราอยากสุขภาพแข็งแรงเราต้องดื่มนมอะไรนะ ใช่ ยังไม่ลืมยังไม่ลืมนะคะถือว่าน้องๆน่ารักแบบนี้เดี๋ยวเราจะพี่ฟิล์มถ่ายรูปกับน้องๆด้วยดีไหมคะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ได้เลยครับได้เลย ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
ระลึกครับพี่
ระลึก
ครับโอเคครับมาเลยครับมา
ค่ะใครที่มีนมค่ะตอนนี้มีโอกาสแล้วเราโชว์นมเราได้เลยเต็ม
ครับ
โชว์เลยครับเอาตรงกล่อง
ที่ค่ะ